ดูเรื่องของการปราบยาบ้าที่ปราบเท่าไหร่ก็จะเห็นมีอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับจับตรงนี้ไปโผล่ตรงนู้น
ค่ะ อืม
เราได้เห็นหลายๆ ครั้งนะครับเรียกว่าปราบเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักทีกับขบวนการค้ายาเสพติดที่ตอนนี้ยังคงพยายามลักลอบและก็ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในบ้านเราอย่างต่อเนื่องล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ก็สกัดจับได้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายยึดยาบ้าได้กว่าหกล้านเม็ดทีเดียวครับ เจ้าหน้าที่ช่วยกันลำเลียงของกลางครับยาบ้าหกล้านสี่แสนเม็ดรวมสามสิบสองกระสอบด้วยกันขึ้นมาไว้บนฝั่งครับหลังจากที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือว่านรขเขตเชียงรายครับส่วนที่กำลังกับหน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบท่าเรือท่องเที่ยวเอกชนแห่งหนึ่งบริเวณสามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวกตำบลเวียงพบกลุ่มคนกำลังขนกระสอบนำวาเรียงนำมาวางเรียงอยู่ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำก่อนขึ้นเรือแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็วแต่บางคนเนี่ยขึ้นเรือไม่ทันนะครับก็กระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายหนีหายไปกับความมืดเบื้องต้นคาดว่าการใช้เรือยนต์เล็กลักลอบขนยาเสพติดมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและก็ลัดเลาะมาตามลำน้ำรวกนะครับซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตชายแดนไทยเมียนมาลงมาสู่แม่น้ำโขงที่สามเหลี่ยมทองคำก่อนที่จะมีการลำเลียงยาเสพติดขึ้นฝั่งไทยครับโดยจะมีคนมารับช่วงขนต่ออีกทอดหนึ่งเพื่อส่งไปยังพื้นที่ชั้นในต่อไป
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬก็มีการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาตินะคะยึดยาบ้าได้ถึง สามล้านสองแสนเม็ดหลังจากที่ได้รับแจ้งว่าจะมีการขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่ที่บ้านคำหมื่นตำบลไคศรีอำเภอเมืองค่ะทางทหารเรือนรขบึงกาฬจึงวางแผนจับกุมร่วมกับทางฝ่ายปกครองก็ใช้กล้องส่องกลางคืนนะคะดักซุ่มดูเขาก็พบเลยค่ะเรือหางยาวเนี่ยหนึ่งลำด้วยกันพร้อมกับกลุ่มคนประมาณ สี่ถึงห้า คนแล่นข้ามลำน้ำโขงแล้วก็มาจอดเทียบท่าอย่างฝั่งไทยก่อนที่จะมีรถยนต์อีกหนึ่งคันเนี่ยขับมาจอดใกล้กับจุดจอดเรือนะคะแล้วก็กลุ่มคนดังกล่าวก็ช่วยกันลำเลียงวัตถุต้องสงสัยใส่รถค่ะเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นแต่ว่าคนขับเรือเนี่ยไหวตัวทันค่ะขับเรือแล่นกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านทันทีส่วนคนขับรถยนต์พยายามที่จะขับหลบหนีนะคะเจ้าหน้าที่จึงสกัดตามเส้นทางต่างๆจนไปพบเนี่ยรถจอดอยู่ห่างออกไปประมาณสามกิโลเมตรแต่ว่าไม่พบคนขับแล้วค่ะพบก็เพียงแต่กระสอบเจ็ดใบด้วยกันที่อยู่ภายในรถตรวจสอบข้างในก็พบยาบ้าค่ะนับรวมกันได้สามล้านสองแสนเม็ด
ที่บึงกาฬเนี่ยนอกจากเมื่อกี้คนทางเรือใช่ไหม
ค่ะ
ทางบกก็มีเนี่ยครับที่บึงกาฬเหมือนกันครับก็มีการสกัดลักลอบการนำเข้ารถยนต์ผิดกฎหมายในพื้นที่บ้านท่าอินแปลงตำบลโคกก่องอำเภอเมืองตรวจยึดรถได้เจ็ดคันคาดว่ามีความเกี่ยวโยงกับขบวนขนยาบ้าล็อตนี้ครับในลักษณะที่นำรถไปแลกกับยาบ้าเจ้าหน้าที่จึงฝากประชาสัมพันธ์ว่าหากใครสงสัยเป็นรถยนต์ที่ถูกขโมยไปก็ให้นำเอกสารไปยืนยันได้ที่สภ.เมืองบึงกาฬครับ
อืม